น้องคะป๊าดเรื่องนี้ก็ผ่านมาวันกว่าๆแล้ว แต่ว่ายังไม่จบไม่สิ้น ยังมีการถกเถียงยังมีการพูดคุยกันสนั่นหวั่นไหวมากมายเลยพี่น้องคะสำหรับวันนี้นั่นเองเนาะหลังจากที่ทางนุชาแนลนะคะพี่น้องคะได้อัพคลิปลงในช่วงวินาทีที่น้องอ๊ะอายสกุณพรแล้วก็พี่ดลทำการร้องเพลงคู่กัน แล้วทีนี้พี่น้องคะมันมีจุดสังเกตมีจุดโฟกัสที่ตรงว่าทำไมมาลัยนี้มาลัยของคอนี้ ถึงเหมือนนางเอกเก่าจังอ่าใช่มาลัยปลอมหรือเปล่า มาลัยทิพย์หรือเปล่าทำไมมันคล้ายคลึงกันจังเลย อย่างนี้กันเยอะมากๆแล้ว เกือบประมาณประมาณร้อยประมาณหลายอะพี่น้องคะได้พูดแบบนี้อะมันมีทั้งด้านลบด้านบวกคือเยอะมากมายเราคือแบบเลื่อนหาแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายในเรื่องราวนี้นี่แหละพี่น้องคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา เดี๋ยวเรานะคะจะพี่น้องเนาะได้ดูคลิปนี้เลย เป็นคลิปที่เกิดประเด็นเป็นคลิปที่เป็นที่จับตามองสำหรับเรื่องราวที่เกิดประเด็นดราม่านี้นั่นเองเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะเป็นทางพี่นุชาแนลนะคะ ได้อัพคลิปลงนี่ค่ะ เป็นช่วงนาทีที่อ๊ะอายสกุณพรร้องเพลงคู่กับพี่ดลธนดลนั่นเองพี่น้องคะแล้วสังเกตดูมาลัยนะคะ สังเกตดูมาลัยนี้เลย เป็นมาลัยที่เป็นประเด็นเกิดประเด็นขึ้นมาอ๋อพี่น้องเนี่ยแล้วมาลัยมาลัยแต่ละมาลัยอ่ะมันก็ต้องคล้ายคลึงกันแบบนี้อยู่แล้วไหมไม่ใช่แบบมีอะไรมาแปลกใหม่นั่นเอง ในการที่ทำมาลัยเนาะคนที่ทำอะไรเขาจะรู้กันดีแหละว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นั่นเอง พี่น้องแล้วทีนี้นะคะมาดูคอมเมนต์คอมเมนต์ที่เกิดประเด็นคอมเมนต์ที่เป็นประเด็นเพิ่นว่าจังใดเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังพี่น้องคะอ่าเพิ่นบอกว่าพวงมาลัยชุดนี้เห็นมาตั้งแต่สมัยอ่านางเอกเก่าคือเป็นชื่อนะคะเห็นตั้งแต่มาสมัยนางเอกเก่าแล้วยังเอามาหลอกชาวบ้านเพื่ออะไรเนาะหมอลำนั่นเองพี่น้องแค่ฟังแค่นี้หรือว่าเราได้อ่านได้ได้ไปฟังแค่เนี้ยรู้สึกว่าป๊าดทัศนคติคือแย่มากคิดลบมากทำไมถึงไม่เอ่อเปิดโลกใหม่บ้างทำไมถึงอยู่ในกะลาทำไมถึงไม่อัปเดตตัวเองหน่อยนี่มันปีไหนแล้วนั่นเองค่ะแล้วทีนี้นะคะทางผู้อ่าเอาคลิปลงเนาะได้ออกมาคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวก่อนพวงมาลัยตั้งแต่น้องอ่าอ่านางเอกเก่าคืออะไรคะน้องได้พวงมาลัยของจริงไม่ใช่มาลัยทิพย์ค่ะลองเข้ามาทักน้องดูนะคะจะได้รู้ใครจะเอามาลัยทิพย์มาให้ที่นี่ไม่มีมาลัยทิพย์ค่ะพร้อมกับย้ำเลยว่าที่เวทีเสียงวิหคคณะหมอลำเสียงวิหคไม่เคยมีมาลัยทิพย์นั่นเองพี่น้องแล้วทีนี้โอ้โหแฟนคลับแต่ละคนแบบ ตามมาว่าให้ตามมาด่าให้สนั่นหวั่นไหวนะคะพี่น้องคะในเรื่องเล่านี้ว่าเออเนี่ยแมนยูแอดเพิ่นไปอยู่คุ้มใดมาบอกไปรับยาแน่จ้าจัดให้เพิ่นอันหนักๆเลยเด้อยาว่าซั่นพี่น้องเยอะแยะมากมายแฟนคลับในคอมเมนต์ที่ตอบกับยายนี้คือแบบประมาณร้อยกว่าคอมเมนต์ก็ได้แล้วคือยายนี้คือหลังจากที่โดนเขาว่าไปหรือว่าโดนเขาอ่าพูดไปในเชิงที่แบบว่าเออเนี่ยให้ศึกษาข้อมูลดีๆหน่อยก่อนจะมาคอมเมนต์ว่าคนอื่นแล้วตอนนี้คือเงียบไปค่ะเงียบค่ะเงียบแน่เงียบแบบเขากีบเมฆไปเลยในเรื่องราวนี่เออถ้าเป็นคนจริงถ้ากล้าพูดแบบนี้ก็ต้องออกมายอมรับก็ต้องออกมาพูดว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างนี้นะเออให้เราได้เข้าใจหน่อยถ้าว่าคุณคิดว่ามันใช่ของนางเอกเก่านั่นเองอ่าแล้วทีนี้บางคนก็ว่าโอ้ยเนี่ยใช่ค่ะมาลัยชุดนี้เป็นของปลอมมาสันพี่น้องโอ้ยแต่งืดค่ะคนอ่ะประเภทนี้นะพี่น้องเนาะคนที่จ้องจะทำลายจ้องที่จะทำให้เขาแบบ อ่ายังไงล่ะไม่สบายใจเสียชื่อเสียงประมาณนี้บอกพี่น้องแล้วโอ้โห แล้วทางทีนี้คุณนุชาแนลนะคะได้อ่าแคปแคปข้อความนี้นะคะที่เป็นคอมเมนต์นะคะได้ลงเลยแล้วก็เอามาลงในเพจเลยค่ะเนี่ยแล้วก็บอกว่าบางทีก็นะถ้าไม่รู้จักคอมเมนต์ดีๆก็อยู่เฉยๆไปค่ะเออที่นี่ไม่เคยมีมาลัยทิพย์ค่ะย้ำเลยนะคะว่าที่นี่ไม่เคยมีมาลัยทิพย์นะคะพร้อมกับบอกว่านี่นะคะแม่จ๋าไปดูเม้นต์นี้เลยค่ะแล้วแฟนคลับแต่ละคนโอ้โหแห่ไปถล่มยายท่านนี้กันเยอะมากๆเลยนั่นเองค่ะแล้วประเด็นสำคัญก็คือคนทำอะไรพี่น้องคะมามิตู่กาดาวแฟนเพจนะคะได้ออกมาคอมเมนต์ในโพสต์โพสต์นี้เลยค่ะบอกว่าพวงนี้มีทำเองจะมามาลัยทิพย์อะไรคะรูปแบบมาลัยก็เหมือนกันหมดรายชื่อที่โอนมาก็ติดไว้ชัดเจนบอเคยโอนมาจักเทือเสือกรูดีเสนอหนามาคอมเมนต์แบบไม่ดูตาม้าตาเรือสมองมีปัญหามากไหมรับยานะเป็นห่วงและสงสารด้วยโอ้โหพี่น้องคะเป็นคอมเมนต์ที่ เรียบๆแต่ว่าฟาดเจ็บมากๆเลยนั่นเองสำหรับเรื่องราวนี้เนาะโอ้โหไม่เคยโอนมาอะไรมาให้ซองสักครั้งแต่เสือกทำมาเป็นรู้ดีเสือกมาทำแบบว่าเออเนี่ยอันนี้อย่างนี้นี้นะมันไม่ใช่แล้วนั่นเองเนี่ยโอ้ยน้องคนกระไดจังเมนไปอยู่ในกะล่าคักเนาะยายเอ้ยนี่มันสองพันยี่สิบสี่แล้วนะคะเออแอดละศูนย์สิมามาไล่จุดๆจังใดของน้องนางเอกเก่าก็อยู่กับนางเอกเก่าสินั่นเองนะคะพี่น้องคะคิดดีๆกับคนอื่นไม่เป็นบ่งบอกถึงนิสัยของตนเองอืมเราแหละคนหนึ่งที่ให้มาลายีลาเนี่ยมาทักน้องอาอายเออสุดยอดมากค่ะน่ารักมากคือแบบ เอฟ ซี ร้อยทั้งร้อยคือเข้าใจเข้าใจเรื่องมาลัยกันเยอะมากแต่มันก็มีส่วนที่แตกแยกออกมาในส่วนที่ไม่เข้าใจในเรื่องราวนี้นั่นเองคือมันก็มีนะพี่น้องค่ะเหมือนกับว่านี่แหละเนาะเป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลที่คนที่สามารถเห็นเราได้ตลอดนี่แหละมันก็ต้องมีคนรักและคนเกลียดเป็นธรรมดาแหละคนที่ยังจมปักอยู่กับอดีตคนที่ยังแบบว่า บ่ออกไปไสยังอยู่ข้างในโลกภายในของเจ้าของอยู่นั่นเองแล้วออกมาคอมเมนต์แนวนี้ก็สมควรแล้วที่จะถืกเขาว่าให้สมควรแล้วที่จะถืกเขาโจมตีจั่งซั้นเออบ่มีสมองคักยายข้อยละงึดเจ้าคักเนาะนี่ค่ะอิจฉาเด็กน้อยบ่นี่ข้อยละคนหนึ่งที่โอนเงินไปให้มาลัยน้องอ่า ทามาทามาทามาปันป่วนประสาทกับไปซาบ่มักก็ไปไกลเด้อจ้าเก่งคักเออพี่น้องคะโอ้ยนอข่อยละคันแขวปัญญาอ่อนคักแต่ก่อนนะหูจักเสียงหกก็คือแบบว่าเพิ่นกะมีมาลัย มาตั้งแต่เนิ่นแล้วในการที่เฮ็ดมาลัยไม่มีหรอกมาลัยทิพย์เนี่ยค่ะพี่น้องแฟนคลับคือแบบตอนนี้นะคะคอมเมนต์แตกแตนมากเกือบหกร้อย ห้าร้อยกว่าคอมเมนต์ก็ว่าได้สำหรับ อ่าสำหรับคอมเมนต์นี้เนาะว่าเออไม่เข้าใจเลยคอมเมนต์คือแบบเธอจะมาอ่าว่าให้เด็กทำไมอิจฉาเด็กทำไมถ้ามาลัยทิพย์ก็แล้วทำไมอ่ะถ้ามาลัยทิพย์แล้วทำไมมันมันไปอะไรเธอหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะแฟนคลับคือปกป้องน้องได้ดีมากๆเลยนะคุณนะพี่น้องคะโอ้โหให้น้องอะอายเพราะรักค่ะให้จริงค่ะบ้านฮักบอสน้อยค่ะจากคนกทมที่ดูหมอลำไม่เป็นค่ะนี่แหละพี่น้องสุดยอดจัดการให้หมดเลยค่ะแฟนคลับ คนนี้คือป่วนไม่หยุดอ่าคอมเมนต์เพื่อบอกตรงนะคะไม่เคยดูหมอลำเริ่มต้นดูหมอลำเพราะน้องอ๊ะอายสกุณพรชอบดูน้องน่ารักมากนี่แหละพี่น้องคะวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่โอ้โหไม่ชอบไม่โอเคเป็นอย่างมากสำหรับยายท่านนี้นะคะที่ออกมาคอมเมนต์โจมตีขนาดนี้นั่นเองถ้าน้องได้มาเห็นหรืออ่าอย่างเช่นบอสนกอ่ะได้มาเห็นเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรในเรื่องราวนี้นั่นเองเนาะเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงคุณต้องมีหลักฐานสิมีอะไรสิมาให้เราได้เห็นกันใช่ไหมล่ะเพราะว่าแบบจะออกมาพูดลอยๆอย่างเงี้ยแล้วอะไรเขาคนอื่นที่ไม่ใช่อ่าคนที่เป็น เอฟ ซี เสียงหกเนาะคนที่เป็น เอฟ ซี ทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปได้มาเห็นในเรื่องราวนี้ก็รู้สึกว่าเอ้าวงเสียงวิหคอ๊ะอายสกุณาพรได้มาลัยทิพย์หรอเออทำไมอ่ะวงตั้งใหญ่ตั้งโตทำไมถึงทำมาลัยทิพย์ เนี่ยพี่น้องคะมันคิดได้หลายมุมมองมากๆเลยสำหรับการที่คุณเม้นแค่นี้แต่มันแบบทำให้คนที่เขาไม่เคยดูหมอลำหรือคนไม่เคยติดตามเสียงหกอะค่ะได้มาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเออมันเป็นอย่างนี้เองหรอนี่แหละพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวเรื่องเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องคะไว้ติดตามอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ